ค่ะสำหรับท่านนักท่องเที่ยวคู่รักนะคะ ที่จะมาเที่ยวที่ไหนดีนะคะ มาพบรักพบเธอที่พบพระนะคะ ที่อำเภอพบพระเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวสายสวนดอกไม้นะคะ ที่จะให้นักท่องเที่ยวมาเก็บภาพกับคู่รักบรรยากาศชิลๆสบายๆนะคะ กับความงดงามของสวนดอกไม้ยังมีอยู่ที่ไร่โมริยานะคะ แล้วก็ยังมีไร่อุ่นรักนะคะ แล้วก็ไร่สวนพร้อม คาเฟ่นะคะ ซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสายดอกไม้ที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวพาคู่รักมาสัมผัสความสวยงามนะคะ ที่เรียกว่าบรรยากาศของชิลๆของดอกไม้หลากหลายสีสันนะคะ ยังมีให้คู่รักมาถ่ายภาพความงดงามของดอกไม้ได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงนี้จนถึง ปลายเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คู่รักไหนที่จะเตรียมตัวไปไหนมาพบรักพบเธอที่พบพระกันนะคะ นะ
เหมือนนอนเลย ในอันเนี้ย เนี่ยเมื่อกี้สีแดงอ่ะสวยมาก ต้องถ่ายวิดีโอ ถ่ายแล้วก็ไปเลือกเอาเอง บางทีมันกดในเงาแดดเรามองไม่เห็นหรอกครับ บางทีเราไม่เห็นว่ากดดีหรือไม่ดีแต่ว่ามัน เลือกเอาได้ มีของใครปนก็เอากลับทิ้ง
ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่วางแผนที่จะไปท่องเที่ยวที่จังหวัดตากที่อำเภอพบพระเรายังมีสวนดอกไม้ที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวพาคู่รักมาพบรักพบเธอที่พบพระนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเทศกาลแห่งความรักของทั้งเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จังหวัดตากเรามีสวนดอกไม้งดงามนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ แล้วมาชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ซึ่งเรียกว่าบรรยากาศชิลๆชิลมากนะคะเพราะเห็นพระอาทิตย์ตกดินกับทิวเขาที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าพาคนที่ท่านรัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือเพื่อนรักนะคะ มาท่องเที่ยวมาชมถ่ายภาพกับสวนดอกไม้ สวยๆของอำเภอพบพระกันได้นะคะ